ก็เห็นอยู่เมื่อกี้นี่มันแล่นเข้าฮะ
เต้นพละดีกว่าเด้หายายตูก็ถือได้
ดีฮะเห็นบ่ เออเห็นบ่ มี โอ้น้อยไหล22มันทอน สงสารมันแน่
นี่ของยายตู ข้างๆของยายพรบอกข้างๆนะ
เรื่องของอีหนูข้างนั้นนะ
อืมมันมีอยู่สาม
นับไปห้างของพรทิพย์
โอ้
จังเหรอ ปรเมศมันกับเมื่อเอาเหมันตึกแล้วปะ ฮะไม่อยากได้ป่าบ่
อยู่อันอยู่บล็อกอันบล็อกน้องสิมนะมันละนั้นอยู่ใด มันจะขึ้นอยู่
น้ำไหลอยู่บ่
ไหลและไหลผ่านแล้ว
ไหลมันก็ขึ้นเลยเนาะ
ขึ้นเขาเอาจนป้ายาหมุนแหละ ไหลแล้ว
สะดุ้งก็ได้กาดตัวเลยครับ
เอาแล้วจนป้ายาหมุนแหละ
ไปข้อถมเมื่อวานเลยไปตู้ก็ตัวนี้ นี่ได้บดบนได้ยังเพิ่นบอกว่า ไปเลยเด้อเพิ่นว่านั่นเลี้ยวมองเฮือนหลังนั้นน่ะเพิ่นคิดว่าหลังน้อยอะนะ โอ้ยตัดลงไปกระเป๋า
<laughs>
ไปที่ไหนเพราะว่าที่มาบ้านเฮาแล้วพอบ่เลี้ยวเขาวันยาซา บ่เลี้ยววันยาซาไปจริงๆแก เขาไปถามว่าทางนี้เข้าบ้านค้าบ่หรือทางเต็มว้าวหรือโอ้ยไปมาบอกแล้ว ตีรถกลับแต่5 โมง
มันหนทางมันหลายคู่มือเนี่ยนะมันถ้าเฮาบ่สิ้นทางมันก็หลงไปทั่วทีป
โอ้ยฮอดแล้วฮอดมันป้ายอย่างนั่นน่ะหน้าผู้ใด
เบิ่งเพิ่นตึกป่าหาบ่ได้มันยังบ่ได้ป่า
งานนี้เขาอีกว่าป้องงานยังไม่ได้หามาใส่ไหนเลย
ตีไม้แป้นใส่แน่เด้อ
ใส่บ่ได้มันดอกแล้วเรากระด้าพอไปยังไม่ได้เอาแบะมา
แล้วผู้เจ้าน่ะได้สิลมนะ น่า
เจ้เอ้ย
ยายตูน่ะหมานนะเด้อยายตูนะ
โอ้ป่ามันไปทางนั้นมันย่านสะดุ้งไง มาสะดุ้งน้อยนะ
ได้บ่
นี่ก็ปากกระเดือด
ปลากระเดือด
เด็ดกับตัวใหญ่อยู่เด้
กระเดือดขาวเห็นมันก็คัก
ปลากระเดือด
มันนี่มัน
ออกมัน เออกระเดินใหญ่ ติ๊กเทิงๆดีกว่าใช่มันถึง
ทางใต้เด้บ่ทันได้เห็นบ่
ดอมคนนั่นแหละมันได้อยู่นั่นกับปลารถมา กระทาอะไรมันชื่อกูบ่ายก็ได้เนาะ มันชื่อกูบ่ายก็ดีแล้วล่ะ
ยายเด่นย่อหั่นเด้ ยายเด่นมื้อนั้นน่ะ2 บาท 3 บาทก็
เออมันได้อยู่มันเอาความมาติ๊กมันยังได้
เออ
ว้าวนะนะตัวนะให้ในโลกหนึ่งไว้
โอ้ยจางยีโนสิได้ให้ท่านมัน
จับได้
จะไปเฮ็ดจะไปเฮ็ด
ลูกเต่าตกน้ำตกในยาย
บ่คุ้มบ่คุ้ม
กินหยัง
ต้องฟังบ่ตาย
เอาเสื้อผูกไว้กับกกไม้ก่อน
ฟัง
FC นะ
โอ้ตายจิกกี้ ตายจิกกี้
ข้างมันผมก็อยู่